แม่คะ ดูร้านอาหารที่ยศเขาพาหนูมาทานข้าวสิคะ ดูหรูมากเลยใช่ไหมคะแม่ ไว้ถ้าแม่มา หนูจะให้ยศเขาพาแม่มาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวหนูขอทานข้าวก่อนนะคะแม่ สวัสดีค่ะ
ยศ
ทางนี้ครับพี่ นี่ฟางนะครับ แฟนผมเอง
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
นี่คุณลองชิมอาหารร้านนี้ดู
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ยศ แกไปมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ทำไมไม่เคยบอกพี่เลยฮะ
พี่จะพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะพี่ วันนี้ผมก็พาฟางมาแนะนำให้พี่รู้จักแล้วนี่ไง
อะไรนะ พี่สาว
ใช่ นี่พี่สาวผมเอง มามากินข้าวกันดีกว่า เดี๋ยวกับข้าวเย็นหมด
โทษนะคะ พี่แต่งงานหรือยังคะ
อ๋อ ยังไม่ได้แต่งค่ะ ฉันไม่รีบอะ
คุณนะคุณ มีพี่สาวขึ้นคานไม่แต่งงานทั้งคน แต่กลับไม่เคยบอกฉันเลยนะ
นี่เธอพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะ
มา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 พี่ ลองชิมนี่ดูก่อน ของโปรดพี่เลยไม่ใช่เหรอ ฟางคุณดื่มน้ำก่อนเถอะนะ
เออคุณ แล้วเรื่องบ้านที่พ่อแม่คุณบอกว่าจะยกให้เราตอนแต่งงาน อย่าบอกนะว่าต้องแบ่งให้พี่สาวคุณด้วยครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
พูดอะไรของคุณเนี่ย พ่อแม่ผมก็บอกแล้วไง ว่าบ้านหลังนั้นจะยกไว้ให้เป็นเรือนหอตอนเราแต่งงานกัน นี่พ่อแม่ก็เตรียมโอนมาเป็นชื่อผม หลังจากงานแต่งของเราทันทีเลยนะ
แล้วพ่อแม่คุณได้แบ่งมรดกไว้ชัดเจนหรือยัง ไม่ใช่ถึงตอนนั้นก็มากลับคำพูดหรอกนะ ถ้าหากตอนนั้นต้องเอาส่วนของเราแบ่งให้พี่สาวคุณครึ่งหนึ่ง ฉันไม่ยอมหรอกนะ บอกไว้ก่อนเลย
ฟาง คุณวางใจเถอะนะ พ่อแม่ผมก็จัดการเตรียมการไว้ให้ผมหมดแล้ว คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก คุณสบายใจได้
อย่างนั้นก็ดี อนาคตข้างหน้า พี่สาวคุณจะได้ไม่ต้องมาเป็นปัญหาของฉัน
นี่เธอ พูดแบบเนี้ยมันหมายความว่ายังไงฮะ
ก่อนแต่งงาน ถ้าฉันไม่พูดให้ชัดเจน ไม่จัดการปัญหาคนในครอบครัวของคนที่ฉันจะแต่งงานด้วย แล้วจะให้ฉันตัดสินใจแต่งงานกับใครง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงกัน จริงไหม จะให้ฉันแต่งงานด้วย ฉันก็ต้องแต่งงานกับคนที่มีฐานะ เหมาะสมเหมือนกันกับฉันสิ ไม่ใช่ถึงเวลาแล้ว ไม่มีอะไรสักอย่างเหมือนอย่างที่พูดไว้ มีแค่เปลือก ฉันก็ไม่แต่งด้วยหรอกนะ
ครอบครัวเธอมันสูงส่งขนาดไหนหรอ ถึงได้มาติมาเรียกร้องอีไฟถึงได้มากขนาดเนี้ย แล้วเธอมีดีอะไรหรอ ทำไมถึงมั่นใจว่าน้องชายฉันต้องแต่งงานกับคนอย่างเธอ เธอคิดว่าน้องชายฉันไม่มีปัญญาหาแฟนได้อีกอย่างนั้นหรอ เธอเอาความมั่นใจนี้มาจากไหนไม่ทราบ
มั่นใจไม่มั่นใจฉันไม่รู้หรอกนะ แต่ที่ฉันมั่นใจ คือหยดเขารักฉัน และฉันจะสูงส่งแค่ไหน ฐานะทางบ้านของฉันเป็นยังไง มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณ และถึงเวลาถ้าฉันแต่งงานเข้าบ้านคุณไป ของทั้งหมดที่เป็นของยศ ก็เหมือนของฉันนั่นแหละ
ฉันเข้าใจละ ไหน ฉันขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยสิ ดูเธอก็มั่นดีนะ
พูดบ้าอะไรของเธอฮะ
มันหน้าไร้อย่างอาย
นี่เธอพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง พูดแบบนี้กับฉันได้ยังไงฮะ ยศดูที่พี่สาวคุณพูดกับฉันสิ
ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ การที่มีชีวิตคู่มันต้องช่วยเหลือกัน เกื้อหนุนเกื้อกูลกัน ในขณะที่เธอเลือกในสิ่งที่ถูกใจที่สุดให้กับตัวเอง อีกฝ่ายเขาก็มีสิทธิ์เลือกได้เหมือนกัน ก่อนที่เธอจะมาเป็นน้องสะใภ้ฉันอะ ลองส่องกระจกชะโงกดูเงาซะบ้าง ว่าเธออะเหมาะสมกับชีวิตดีๆ อย่างผู้หญิงคนอื่นเขาบ้างหรือเปล่า